นี่ครับ บาย คือเก่าครับมากับอาจารย์ติงลี่ <laughs> อาจารย์ติงลี่ครับอาจารย์ติงลี่ นกนกใหม่กำลังจวดเพิ่นว่า ครับ นี่มาทาง มาทางวัดป่าบ้านตาดครับมื้อนี้ แต่ก็บ่ฮู้ว่าบ้านอิหยังครับมื้อนี้ เดี๋ยวผมถากไว้ ผมไม่ใส่ก็ว่ามานี่ครับมานี่นะต้นนี้มะขาม เอามารอลุ้นรอชมกันครับ นกเขาเลี้ยงนี่ว่าติงลี่ แม่นบ่ตัว เดี๋ยวดูมันบินนะ แม่นบ่ สนุกเขาปล่อยนกพะเนี่ยเขาหลุด เออดูตรงนี้เอาบ่บินนะเอา ฮะ เรียบร้อยแล้วหางหัก